แรงงานเถื่อนบักเซียงเขมรครับ เกิดอุบัติเหตุในประเทศไทย แต่โรงพยาบาลไทยไม่รักษาให้ใกล้ตุยแล้วตอนนี้ส่งกลับเขมรด่วน
ส่งตัวแรงงานกัมพูชาเถื่อนให้กลับไปรักษาด่วนที่ประเทศตัวเอง หลังนายเซียงประสบอุบัติเหตุขี่รถจักรยานยนต์ชนเสาไฟฟ้าที่อำเภอเมืองจังหวัดตราด จนขาขวาหัก ต้องผ่าตัดใส่เหล็กเพื่อรักษา แพทย์ตรวจพบไม่มีเอกสารประจำตัว เลยส่งตัวให้กลับไปรักษาที่กัมพูชา
โอ้โหนะครับท่านผู้ชมคือตอนนี้เนี่ยประเทศไทยก็เข้มงวดมากขึ้นนะครับ คือการรักษาพยาบาลนะครับ แน่นอนว่าคนเข้ามาประเทศไทยต้องถูกต้องตามกฎหมาย ไม่จำเป็นต้องว่ามีวีซ่าทำงานนะ นะครับ แค่ว่ามีหนังสือเดินทางนะครับ อย่างเช่น นักท่องเที่ยวมาเที่ยวต่างมาเที่ยวประเทศไทยเนี่ย ประเทศไทยก็รักษาให้ถ้ามีวีซ่านะครับที่เข้ามาถูกต้องตามกฎหมาย แต่นี่คือทำงานนะครับแบบผิดกฎหมายนะครับ แล้วก็ลักลอบเข้ามาเนี่ยก็ไม่ถูกกฎหมายอีก คือสองเด้งนะครับ พอเกิดอุบัติเหตุทางการไทยนะครับ ก็ ส่งตัวกลับนะครับเขาไม่รักษาให้นะนะเหตุนี้เกิดอยู่ที่จังหวัด ตราดนะครับท่านผู้ชม คืออำเภอเมืองเลยครับนะเพราะฉะนั้น คุณจะเกิดอยู่ในประเทศไทยนะเหตุเกิดอยู่ในประเทศไทยก็แล้วแต่ คุณไม่มีหนังสือเดินทางนะครับ ไม่มีเอกสารต่างๆ ใบอนุญาตทำงานก็ไม่มี เพราะฉะนั้นนะครับคนไทยเขาไม่รับรักษา และก็ทางชาวเน็ตไทยเนี่ยคนไทยจริงๆเนี่ยเขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ถ้าหากว่ามี สุนัขจรจัดนะครับนะ อยู่ในข้างทางเนี่ยแน่นอนว่าประเทศไทยเขาช่วยเหลือเต็มที่แต่เคสนี้นะครับนะ ไม่เอาแน่นอนนะครับ ประเทศไทยก็พูดเสียงแข็งเลยว่า ถ้าหากว่า เรานะครับใจดีกับเขามากเกินไป เขาก็จึงนิ่งในใจนะถ้าเป็นแบบนี้บยศเชื่อว่าหนึ่งแล้วก็กดดันให้เขมรไม่ลักลอบเข้ามาประเทศไทย เพราะ ถ้าเกิดอุบัติเหตุแบบนี้นะครับ ประเทศไทยเขาไม่ช่วยนะ เพราะว่าคุณ ทำงานแบบเถื่อนๆนะครับ ประเทศไทยไม่ได้ผลประโยชน์ใดๆเลย แต่ว่าคนที่ทำงานแบบถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย ประเทศไทยก็ได้ภาษีจากแรงงานตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ก็เป็นผลดีกับประเทศไทยนะครับประเทศไทยก็ให้ความช่วยเหลือ เพราะว่าคนเหล่านี้นะครับ คนที่ถูกกฎหมายเนี่ยก็เสียภาษีให้คนไทยนะครับนะก็มันก็เป็นสิ่งดีนะครับ มาอยู่ แบบมาอยู่แบบถูกต้องตามกฎหมายนะครับ กฎหมายไทยก็คุ้มครอง แต่นี่คือคุณไม่ได้อยู่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เงินสักบาทไม่ได้เสียให้ประเทศไทย ข้ามพรมแดนมาไม่ได้เสียนะครับ อยู่กินฟรีก็ไม่ได้เสียนะครับ เพราะฉะนั้น เหตุการณ์นี้นะครับ ก็สมควรแล้วนะครับนะ ประเทศไทยก็ทำจริงครับนะเขาไม่พูดเยอะไม่โม้นะเขาทำจริง และก็ทำให้เห็นด้วยว่า เวลาประเทศไทยเอาจริงนะครับ มันเป็นอย่างไรนะครับเขมรหลาย ๆ คนก็คงจะรู้ดีว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่รักสงบนะครับ แต่ถึงรบไม่ขาด เพราะว่าเขาไม่เคยขี้ขลาด เวลา คนมาลุกลามนะครับเข้ามาประเทศเขานะหรือว่าจะมา ทำร้ายพลเมืองไทยเนี่ย คนไทยก็สู้เต็มที่ อย่างเช่นเคสนี้ครับนะปกติเนี่ย ประเทศไทยรักษาให้นะครับเคยรักษาให้บ่าวยอดเชื่อว่าประเทศไทยเคยรักษาให้ แต่ตอนนี้ไม่นะครับ ถึงแม้ว่าคุณจะมีเงิน นะครับ ก็แล้วแต่นะ ไม่ใช่ว่า คุณไม่มีเงินแล้วประเทศไทยไม่รักษาให้นะ เพราะคุณไม่มีเลยนะครับนะไม่มีเอกสารใดๆเลย อย่างเช่นบ่าวยอดเนี่ยไปคลินิกไปที่ไหนก็แล้วแต่ต้องมีพาสปอร์ตเดินทางนะครับ ซึ่งบัตรแรงงานก็เป็นส่วนหนึ่งนะ แต่พาสปอร์ตเนี่ย แน่นอนว่ามันสำคัญมากๆนะครับ คุณไปลาวไปไหนก็แล้วแต่ ถ้าคุณเป็นพาสปอร์ตเขาก็รักษาให้ เพราะยังไงคุณก็ขึ้นอยู่กับกฎหมายประเทศนั้นๆ เพราะคุณมาถูกต้องตามกฎหมาย แต่ถ้าหากว่ามาไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ก็เห็นแบบนี้แหละครับทำงานไม่ถูกกฎหมายนะ นะครับ ก็ผิดแล้ว แล้วก็ ขับรถ ก็ผิดกฎหมายนะครับ แล้วก็ลักลอบเข้าเมืองก็ผิดกฎหมาย คิดดูสิครับ มันผิดทั้งนั้นน่ะนะ เพราะฉะนั้นประเทศไทยเขาจะเก็บไว้เพื่ออะไรนะครับ เขาจะรักษาเพื่ออะไร เขาก็ส่งกลับทันทีนะครับนะ ซึ่งเคสนี้นะครับ บ่าวยอดก็น่าจะเชื่อว่าเขมรก็คงกลัวนะครับ ที่จะลักลอบเข้าไทยอีกต่อไปนะ อันนี้บางคนนะ บางคนก็อาจจะไม่กลัวเพราะความหิวโหย แต่ว่าบ่าวยอดเชื่อว่าหลายๆคนก็คงกลัวว่าประเทศไทยเอาจริงแล้วนะครับ เวลาเกิดอุบัติเหตุอะไรต่างๆเนี่ย ประเทศไทยเขาไม่รับผิดชอบนะนะเขาไม่สนใจแล้วนะ มันก็อาจจะมีความกลัวขึ้นมานะครับท่านผู้ชม คือเหตุการณ์นี้นะครับ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง โดยเฉพาะคนเขมรนะครับ ที่ลักลอบเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้น้อยๆนะครับ เพราะฉะนั้น มันเยอะมากๆ คนไทยนะครับ เขาทำเต็มที่นะครับ แล้วก็ทำตามระเบียบ ซึ่งถ้าหากมาถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย ประเทศไทยเขาไม่ปฏิเสธหรอกครับ เพราะว่ายังไงเขาเข้ามาแล้วก็ ขึ้นตามกฎหมายไทย แต่พอทีนี้นะครับเขมรนะครับ ห้ามเข้าประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้น คุณจะเข้ามาให้ถูกต้องกับกฎหมายเนี่ยเป็นไปได้ยาก นอกจากว่าแรงงานที่อยู่ในประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเขมรนะครับ ห้ามเด็ดขาด นั่นคือกรณี ที่เราได้เห็นนะครับ ซึ่ง เขมรเวียดนามเนี่ย ในการที่เขาไปต่อปั๊มปั๊มพาสปอร์ตเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะค่าใช้จ่ายเยอะนะ แต่ว่าเวียดนามนี่ไม่ได้มีปัจจุบันนี้ไม่ได้มีปัญหา เขาก็ไปปั๊มพาสปอร์ตนะครับ เต็มที่ แต่เขมรครับ ถึงจะมีเงินเท่าไหร่ก็ถือว่าปั๊มที่ ด่านพรมแดนไม่ได้แล้วนะครับ นอกนั้นจะเข้ามาแบบผิดกฎหมาย อย่างเช่นเคสนี้นะครับ ก็ต้องส่งตัวกลับนะครับ เพราะว่าประเทศไทยไม่รับนะครับ ไม่รับคนเขมรที่จะเข้ามาประเทศไทยอีกแล้วนะครับ ไม่เห็นใจ ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยเขมรเนี่ยคือได้ความเห็นใจจากประเทศไทยนะครับ พอสมควรนะ คือไม่ใช่พอสมควรหรอกครับ ในถ้าพูดเรื่องการเรียนการศึกษาเนี่ยนะครับ ค่ารักษาพยาบาล ประเทศเขมรเนี่ยจะได้เปรียบเพื่อนๆมากที่สุดนะครับ เนื่องจากว่าด่านพรมแดนไม่ได้มีแม่น้ำโขงกั้นเหมือนประเทศลาว ประเทศลาวเนี่ยคือคนจะไปมาหาสู่กันได้เนี่ยก็นั่งเรือนะครับ คือไปลำบากมาลำบากนะครับ แต่เขมรนะครับ ข้ามพรมแดนมาเลย ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยผมเชื่อว่าด่านพรมแดนเนี่ยมันก็สามารถที่จะเดินทะลุหากันได้นะครับ เพราะว่าความสัมพันธ์ไมตรีเนี่ยมันก็ยังมีต่อกันอยู่นะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยบริษัทเชื่อเหลือเกินว่าต่อให้ยังไงเนี่ยประเทศไทยกับเขมรนี่ก็คืนดีกันยากครับ โดยเฉพาะทางเจ้าหน้าที่นะครับที่เห็นถึงความระยำตำใจของคนเขมรเนี่ยนะครับ ใส่ร้ายคนอื่นนะครับ ดูถูกคนอื่น เพราะฉะนั้นถ้าเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นจริงๆนะบริษัทเชื่อว่าเขมรหมดสิทธิ์แน่นอน อย่างเช่นคลิปคลิปนี้นะครับนะก็เป็นอุทาหรณ์กันแล้วกันนะครับว่าประเทศไทยนะครับเขาให้เกียรตินะครับให้เกียรติคนอื่นนะ แต่ถ้าคนที่ไม่เคยให้เกียรติเขาเนี่ยบริษัทเชื่อว่าเขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องให้เกียรติกับเขมรอีกต่อไปครับท่านผู้ชม ซึ่งบริษัทเห็นแล้วนะครับ ก็ถือได้ว่าสมควรแล้วนะครับที่ไม่รู้ห้ารู้สิบนะครับ ที่ไม่เคารพกฎหมายไทย พอประเทศไทยเอาจริง แล้วก็หาว่าไทยรังแกไม่ได้นะครับนะ ไม่ได้นะ หมดสิทธิ์ทางคิดนะครับ สวัสดีครับ